สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูแซ่บๆอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำต้มส้มปลาทูพริกสดค่ะเพื่อนๆ พี่การได้เตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเพื่อมีการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่การจัดปลาทูสดๆเลยนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็หั่นครึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นหอมไทยนะคะ หอมแดงไทยนะคะ ประมาณสักสิบ หัวนะคะ หรือครึ่งถ้วยนะคะ ขิงแก่นะคะ สิบกรัมค่ะ พริกไทยเม็ดประมาณสักสามสิบเม็ดนะคะ กะปิค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้ใส่เป็นพริกขี้หนูสดนะคะ ประมาณสามสิบถึงสี่สิบเม็ดนะคะ ขิงนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ ขิงซอยนะคะ ต้นหอมค่ะ ประมาณห้าต้นนะคะ หั่นท่อน น้ำส้มมะขามเปียกนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ น้ำปลาห้าช้อนโต๊ะค่ะ เราก็ตัดด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณ แปดสิบถึงร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้พี่การจะใช้เป็นขิงค่อนข้างแก่สักหน่อย เพราะว่าหน้านี้ ขิงอ่อนค่อนข้างหายากนะคะเพื่อนๆ ต่อมาเราก็เอาพริกไทยเม็ดนะคะ ใส่โคกโขกนะคะ พอโขกนะคะ เอาแบบว่าพอบุบๆพอเราก็ใส่ขิงแก่ลงไปค่ะ ตำพอแหลกนะคะ มันจะเผ็ดร้อน โอ้ได้ใจเลยวันนี้ เราก็ใส่หอมเอ่อพริกกะปิแล้วก็หอมแดงลงไป วันนี้พี่การใช้เป็นกะปิของระนองค่ะ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปนะคะ หอมแดงนี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็ตำนะคะ พอบุบๆค่ะ พอบุบ ได้ที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปใน น้ำที่เราต้มไว้เดือดนะคะ พี่การได้ต้มน้ำเดือดแล้วประมาณสิบนาทีนะคะ เรานับจากน้ำเดือดนะคะ เราต้องให้น้ำเดือดได้ที่ก่อน เดือดมาแล้วสิบนาทีค่ะ เปิดฝาดูได้เลย แล้วเราก็ใส่นะคะ ในส่วนที่เราตำไว้เมื่อครู่ก็มีหอมแดงนะคะกะปินะคะ ขิงแก่ แล้วก็ พริกไทยเม็ด ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนะคะ ผงปรุงรสค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราปิดฝาให้เดือดอีกสักครู่หนึ่งนะคะ อ่า เดือดได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บกับขิงแก่ลงไปค่ะ ถ้าบ้านเพื่อนๆมีขิงอ่อน ใส่ ใส่ขิงอ่อนได้เลยนะคะ แต่พอดีหน้านี้ไม่มี หายากมาก อ่า เราก็ใส่นะคะ น้ำส้มมะขามเปียกลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆชิมดูค่ะ เอารสที่เราชอบ ต้มส้ม เอ่อ ปลาทูนี่ก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็วันนี้พี่กาญจะใช้เป็นสูตรพริกขี้หนูพริกสดนะคะ จะใช้เป็นพริกหนูขี้หนูแดงจินดาก็จะเผ็ดร้อน มาหมดเลยค่ะ ครบรสเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวเรารอเดือดสักครู่นะคะ พอเดือดได้ที่นะคะ เราปรุงครบรสแล้วชิมแล้วโอเคแล้ว พอเดือดอีกสักครู่หนึ่ง เราก็จะใส่ปลาทูสดของเราลงไป จะทำให้เนื้อปลาของเราไม่เละนะคะ อ พอเราปรุงรสเรียบร้อยแล้ว เดือดได้ที่แล้วค่ะ น้ำได้เดือดแล้วเราก็ใส่ปลาทูนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ พอเราใส่ปลาทูปุ๊บ เราก็ปิดฝาให้เดือดอีกรอบนึง เดือดได้ที่เราก็ใส่พริกขี้หนูนะคะ ที่เราตำไว้นะคะ ลงไปได้เลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรพริกสดนะคะ แล้วเราก็ใส่ต้นหอมนะคะ ที่เราหั่นท่อนลงไปได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อยแบบแซ่บๆเผ็ดร้อนได้ใจ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ตัวปลาก็เราของเราก็ไม่เละ ปิดเตาแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานนะคะ สดร้อนๆ โอ้โห สมุนไพรแท้ๆเลยเนี่ย จัดกันแบบจัดหนักเลย น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มส้มปลาทูสดของพี่กาญ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ